ล้างปลาดุกก่อนครับเอา ใส่เกลือลงไป คั่น ล้างเมือกออกครับ ล้างเมือกล้างน้ำเปล่าออกให้สะอาดครับ เดี๋ยวเค็มล้างให้มันร้อนๆเด้อ บัง บังปลาดุกไปทอดก่อนพี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆไปเลยครับ โอ้ยเนื้อคือเหลืองหุยๆดีเถอะวะโรยแป้งทอดกรอบหน่อยนึงครับ เพื่อดับความชื้น จังค่อยทอดง่ายเอา ไม่ต้องใส่หลายเด้อ เอาปลาลงไปทอดเลยครับ โอ้ย จวดจัดจวดจัด โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับเกลี้ยงจานอีกเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้เมนูจวดจาดพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาดุกกรอบพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปลาดุกกรอบเขาทอดมาเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง ฮะ ก่อนจะไปผัดกะมาแนะนำเครื่องปรุงเครื่องเทศกันก่อนพี่น้องมามามาเบิ่งก่อน ฮะพี่น้องสิ่งที่เขาต้องเตรียมก็คือนี่แหละครับสำคัญเลยคือปลาดุก ปลาดุกที่เขาเอาไปทอดกรอบไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ปลาดุกกรอบนะครับ ตัวนี้จะเป็น น้ำปลาน้อยนึงพี่น้อง นี่พริกแกงเผ็ดครับ พริกแดงจินดาเขียวพริกแดงจินดาแดงเนี่ยเขาหั่นเพื่อเพิ่มความซีซัดพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นน้ำมันหอยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กระชายครับ จวดจวดไปเลยมือนี่ หอมหอม อันนี้เป็นใบมะกรูดฉีกเด้อพี่น้องเด้อ กระเทียมบุบแล้วก็หั่น สับหยาบๆพี่น้อง ขอโทษทีนะพี่น้องมือนี้มันบ่มีพริกไทยอ่อนเอาพริกไทยนี่เลยนี่พริกไทยเม็ดนี่เลยตำ อันนี้จะเป็นใบกะเพราเด้อพี่น้องเด้อเพิ่มความซีซัด อันนี้น้ำเปล่าบ่ บ่ต้องบ่ต้องบอกกับฮู้ดอกว่าน้ำเปล่า ผงนัวครับ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว บ่ได้บ่ได้เลี้ยงตามลำดับไปเบิ่งนะพี่น้องแค่ให้เบิ่งว่านี่แหละส่วนผสมมีแค่นี้เอา ไปลุยกันเลยพี่น้องจวดจ้าดเลยครับไปพร้อมแล้วพี่น้องมาลุย น้ำมันพืชน้อยนึงครับ กระเทียมสับหยาบครับลงไป โอ้ยกระทะฮ้อนดีดีว่ะ พริกแกงเผ็ดครับ โอ้ ร้อนดีมากเลยกระทะ เอา พริกแกงหอมแล้วครับ ใส่กระชายลงไป ผัดให้หอมเลยครับกระชายอ่ะ เติมน้ำเปล่าหน่อยนึงพี่น้อง เดี๋ยวมันจะไหม้หม้อก่อน
น้ำซุปน้ำซุปน้ำซุป
บ่มีแหม่ผู้มีน้ำซุปก็บ่ให้แหม่
โอ้โหมันเป็นปรุงมันน้ำสต๊อกที่เราเออปรุงน้ำสต๊อกกันนะนึง
อย่าหลอกคนดู <laughs> ใส่ติงลิงกันเลย <laughs> ใส่ติงลิงออกน้ำสต๊อก
ไอ้กินซื้อของก็ได้เนาะ
<laughs>
เขาก็ตัดได้มันบอกตัดเร็วๆเลย
บอยมือมือมันมี มือมันมีก็บอกน้ำสต๊อกเยอะ
เยอะแยะกินด้วยไหมล่ะ แต่อันเนี้ยกินด้วยไหมล่ะ
ยัง ยังไม่อิ่มเบาเนาะ อะไร เขาพร้อมกันแล้วเนี่ย กลัวเพื่อนไม่ได้กินใช่ไหม
อะไรกระเพาะมันเรียกร้องใช่ไหมตอนนี้ มันนอนไม่ได้เลยใช่ไหม
ตอบรู้เลยก็หิวอะ มาม่า
อืมเหมือนกัน ถ้ามันหิวเลย ไหลมันฟุ้งซ่านนะพี่ คิดว่าไอ้นี่อร่อยนี่อร่อย
ฮะพี่น้อง <coughs> โอ้ย
โอ
ขึ้นขึ้นดังเลยว่ะ
้
หาพี่น้องพริกแกงสุกแล้วครับใส่พริกไทยเราลงไป มื้อนี้บ่มีพริกไทยอ่อนก็ใส่พริกไทยเม็ดนี่แหละครับจวดจ้าดด้วยกัน หามาปรุงเลยครับปรุงรสชาติก่อน น้ำปลาน้อยหนึ่งพี่น้อง น้ำตาลทรายครับ ผงนัวนี่ใส่หลายแซ่บหลาย
หลายแซ่บหลายพี่หนุ่มเรียบร้อยก่อนพี่หนุ่ม
พี่หนุ่มตายแล้ว ซีอิ๊วขาวครับลงไป
ขาดยังวะ จางแล้วก็
อืม
ต้องใส่
น้ำมันหอยครับ
ต้องใส่ต้มน่องอยู่เลยครับ
คนมันต่างหมดวะ
มันวะจางหมดเลย
อืม
บ่ใส่เพียงบ่ใส่เลยวะ
ปรุงซ้ำปรุงซ้ำ
เพิ่มความมึงเข้าใจ มึงเข้าใจเขาเขาว่าเพิ่มเลเวลวะ
เพิ่มเกลือจะน้อย
ว่าเพิ่มเลเวลเพิ่มทุกสิ่งทุกอย่างนะเพิ่มเพิ่มระดับมานิดนึง
เอา
มันวะ
อืม
ผัดผัดให้เครื่องเข้ากันพี่น้องเอ้ย
แต่เขาบอกว่ามึงกินต้มไก่ถ้าอีสานแต่ว่ากลางต้มไก่คนละอย่างเลย
อันนี้ต้มไก่ปลากลางนี่
มึงต้องเพิ่มเพิ่มเกลือ เพิ่ม ชูรสนิดนึงแล้วก็เน้นใน
เปรี้ยว
ก้อนกินนะบักนาว
เออวันเดียวเดี๋ยวมาใส่มาเป็น
ให้มันแบบ มันมันแบบคล้ายๆต้มแซ่บเอาง่ายเลยคล้ายๆกับต้มแซ่บคล้ายๆกัน
อ่า ต้มมันนี่เป็นไงเนี่ยต้มน่องมันถึง
อืมคล้ายๆมันต้องแบบ คล้ายๆกับต้มแซ่บอะเปรี้ยวน้ำประมาณนี้ไหมว่า
เนี่ย
ตัวนี้ครับเป็น
บันทึกอยู่ แต่บ่ แต่ล้ออันมันสุกซื่อบ่ได้นี่
เป็นคน
แม่อันนี้มันมันแบบ ถ้าเป็นลิ้นชีเรานะก็คือว่าบางถ้าว่าเป็นถ้าว่าเป็นแบบคนปกติเราอันนี้แบบ เออมันอาจจะโอเคแล้วแต่ว่าไม่กินเหล้าเลยแล้ว
พี่เอ๋ พี่เอ๋มันอยู่ไง อะไร ที่มันแต่งไง
หนักเลยคันตาเอนั่น
เป็นพวกเป็นอะไร ที่มัน
คันของตาเอนี่แฮงว่า เบาบาง
เป็นยังไง ก็ปรุงให้ไหมเนี่ยนี่ ปรุงให้ไหมเนี่ย ปรุงเนี่ยมันไหน ต้มไก่
นะ
โอ้ยได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วมีที่ลงนั้น
ปลาดุกทอดกรอบพอลงไปเลยพี่น้อง โอ้ยสุดยอด อย่าฝ่าวคนนะพี่น้องใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปอีก
อันนี้ออกคลิปป่ะเนี่ย
ฮะ
ออกคลิปป่ะเนี่ย
ออกได้หมด
ว่าอันนี้ไงตรงไหน
ไม่ไม่
พริกชี้ฟ้าซอย
รู้มาเป็นมีเสียงเสีย
พริกชี้ฟ้า เอาไหม
ใช่ที่เป็น
พริกแดงจินดาครับตกแต่งไปอีกเพิ่มความซี้ซัด ตามด้วยใบกะเพราพี่น้อง เอา คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้ยน้ำไหลๆหายไปเลยพี่น้องหายวับไปเลย โอ้ได้ทีแล้วพี่น้องเอ้ยไปลงจานกันเลยครับ จวด เอาพี่น้องลงจานไปเลยครับ อุ้ยสุดยอด เครื่องเยอะๆเครื่องเยอะๆ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาดุก ไปแซ่บๆน้ำกันจวด